สวัสดีครับทุกคนวันนี้พามาไหว้พญาเต่างอยณปัจจุบันก่อนหวยออก มาเบิ่งพี่น้องว่าคนสิหลายซำเลอ บรรยากาศตอนนี้ก็คนบ่ค่อยหลายปานใดครับ
โชคขอพรในวันนี้100 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุบุญเด้อนะครับบุญบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของปู่พญาเต่างอย
ก็สิเงียบเหงาแหน่นิดนึงเพราะว่ากระแส
ตำบลในการนางรถและ เดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับโดยมีคุณสุภาชัยคุณดีทองบาทอพร้อมครอบครัวคุณพันธ์แสงอุบลพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
บ่ค่อยดังแล้วพี่น้อง
กาแฟถวายขอโชคขอลาภขอพรจ้าตะกร้าละ 20 บาทเลยจ้า
ปรารถนาสิ่งใด พรใดที่มาขอจากปู่พญาเต่างอยในวันนี้นะครับก็ขอให้พรนะครับสำเร็จสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับขอให้โชคดีมีชัยทั้งขาไปและขากลับนะ
ดอกไม้แล้วพี่หรือว่าเอาใส่
ดอกไม้แล้วแต่กำลังศรัทธาแลกตังก็ได้นะคะ
ครับ ขอให้โชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับและขาไป
เอา
อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
ค่ะหยอดตู้เลยนะคะตะกร้าละ20 บาทจ้า ได้เลยดอกไม้ธูปแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะ
เดี๋ยวเราได้ดอกไม้แล้วเราไปไหว้กันเลยครับทุกคน
มีที่ต้องขึ้นหาขึ้นแล้ว
เนี่ยก็ ยางอ้อมเลยยางไทยเลยเอาไว้ก่อน ครับ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันทุกคน เฮ้ย มันมีปลาอยู่บ่ อยู่ไส คือบ่เห็นมีปลาจักโต ใส่ปลา บ่มีเลย